อ๋อ
เออนั่งคักๆลูกเอาหมอนไปเชอแปะ
โดย
ผู้ผู้หมอนตัวนะ
ป้าเนาะแถวชนใส่ตะผากแถวนี้ไปเลยนี่เนาะ
จังว่าจักมันชนจักมันต่ำล่ะมันต่ำไปเลย
โคตร กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะสบายดีกันตอนเที่ยงๆมื้อนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้กะเบาเสียงพี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาบ้านเมฆอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะเข้ามาหาทางน้องบุญเรือพี่น้องที่เมื่อวานนี้ก็อ่าที่ถือครัวซนนั่นแหละพี่น้องเนาะเบาเสียงก็เข้ามาอัปเดตเพิ่นพี่น้องอ่ามามื้อนี้ก็ไปเบิ่งนํกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องสำหรับทางน้องบุญเรือพี่น้อง โดยพอดีกะบ่เสียงมากะอ่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเนาะหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีอ่าเพิ่นกับบ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะฝากเงินจำนวนอ่าสองล้านกีบพี่น้องเนาะให้บ่เสียงนี่มามอบให้ทางน้องบุญเดือพี่น้องเอ้ยให้ไปหาหมอพี่น้องเนาะไปตรวจสุขภาพพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็อ่ามีแต่ยากพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ไปตรวจอยู่ทางน้องบุญเดือเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยโดยทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากเงินมาจำนวนอ่าสองล้านนี่แหละพี่น้องเนาะให้บ่เสียงนี่มามอบให้ทางน้องบุญเดือพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอพี่น้อยเนาะ โดยป้าพี่น้องเนาะ ตอนนี้กับบุเชียงก็อยู่หน้าปากทางพี่น้อย เดี๋ยวเราไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเนาะ กับน้องบุญเดือพี่น้อย อาการของน้องเพิ่นอ่า ตอนนี้ก็ป้าโทพี่น้องเนาะ เปิดกล้องมาก็เห็นทางอ่าสองยายเนาะเพิ่นหักไปสั่งเด้มาอันนี้พี่น้องก็ค้าขายหยังอันนี้เนาะตุลุงตุงตัวอยู่มีแต่กุทางกะละมังอันนี้
เจ้าจะหมุนเจ้าเงินสองหมื่นสี่
โดย อ่ะเดี๋ยวแวะถามเพิ่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นขายหยังอันนี้เนาะ
รวมหมดโอ้เจ้าว่างเฮา
โอ้โดยจมหยังเด้นี่เนาะขายหยังนี่
มาแต่ตลาดเปล่า
มาจากตลาด
หามาแต่ตลาดบ่
แม่
โดย
โอ
เดี๋ยวไป้เจอนี่
พอสิเข้าไปบ้านแบก
มันแม่
บ้านแม่
เออมีพี่น้องบ่
อืมโดยเข้าไปหาน้องเพิ่นที่เพิ่นควยซนควยซนเมื่อวานเนี่ยเข้าไปอยู่ ควยซนสี่โตวผู้เดียวแล้ว
บ่จกอยู่เชื่ออยู่ควายชนก็บ่
เป็นไล่เนี่ยยันเราใส่เสื้อแรงหรือว่าจังไดนั่นเลยจะไปทำ <laughs> บ่ยังบ่ถือกัน
ชนอยู่บ้านพุ่นบ่
แม่นอยู่บ้านพุ่นแหละอืมโอ้เนาะรถนี่พี่น้อยไปเดี๋ยวมาได้หาอัน
มาแต่ตลาดก็สิเมื่อพุ่นแล้วบ้านแม่พุ่นแล้วแกบ้านแม่
ตลาดเนาะ ป้าโตสิเมื่อน้ำเฮาบ่ซะ
น้ำเมื่อไว้จ้ะ
ไกลเติบอยู่บ่เฮาจะเข้าไปพุ่นได้หาหลบรถก่อนก็ได้ไหม อืม
เออไก่เฮอนอนแล้วจะงอดมันแม่
ฮอดครัวอยู่บ่
โอ้
ฮอดครัวอยู่บ่
เออ
เออ ไปน้ำเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮาสิพานไปพุ่นเดี๋ยวมื้อส่งเลยก็ได้
ก็ไอ้โคโอย
ขายครัวอีกฮะโอ
โทษที่ชมผู้ของเฮาแค่มัน
้ไปไปซะไป <laughs> อู้เนาะยังบ่เมื่อยไกลเติบอยู่ได้เนาะอันตอนเช้านี่ก็ย่างไปแบบนี้บ่
เออ แม่น
อ้าทูเนาะมันยังเสียงยังเงียบๆอยู่น่ะไก่บ่
ไก่
ซื้อไก่ไปเลี้ยง
โดย
อืมไก่พันธุ์น่ะบ่
แม่น
อ๋อโดยโดยอะขึ้นละขึ้นบัดวานาไปฮอดแล้วเจ้าเคาะเลย
โดย
นะที่จอดให้โอ้ไปขายยังนี่แต่เช้าแต่เชียวแท้
ข้าไอ้สารพัดหนุไหมนุโตะ
หน่อไม้หน่อตอก
แม่นจุจี้จุจ้านี่ละ
ห่วย หลายอย่างในแนวเนาะ
แม่น
โอ
มาแต่บ้านเลยจ้ะจัง
้ เอามาแต่สนู
โอ้
เฮ้ยมาคอยยับเข้าไปรถ
ไปโน่
ขึ้นได้อยู่บ่ไม่ตุ
ได้
อืมคอยเด้อ
อืม
อืมๆไปน้ำกันสองคนเนาะลูกเต้าบ่ได้ไปน้ำ
บ่น้องไผอันนี้มือฮอดทางแว่พ่นคู่นั่นเลยจอดแล้วนี่เด้อ
อ๋ออัน เดี๋ยวเขาจะปิดท้ายเอาอันนี้ซุกเข้าไปนะ
ว่านี่นะ
อ่าไม่คานเจ้านะอะ
น้อง
ลูกไพ่บ่นี่นะ
น้องไผ
น้องไพ่
แม่น
โอ้
น้องไผ
เออเลยเจ้าน่ะเป็นย่าบ่
ก็เลยเป็นป้า
เป็นป้า
แม่นเอ้ยของคู่
อ๋อโดยป้าโตเนาะใส่ไก่เจ้าน่ะเบิ่งนะตั้งแต่เฮาอยากได้เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อนํโตเท่าไรนี่นะ
คู่หนึ่งชาวหา
คู่ละ25
แม่นตลาดชิโน่ได้บ่เป็นไอ้
อ๋อ งามเนาะไก่พันธุ์ได้ยามนี่ได้เลี้ยงเนาะโดยโดยโดยโอ
เอามือตะโกนก็ยังใหญ่
้ อืมอาสะเนาะไปก่อนบัดนั้นแล้วเจ้าเคาะเลยแม่เด้ออืมไปพี่น้องเอ้ยโดยใช้ลงใช้นะ
เอานะอื้อลงพูดเฮินหลังที่ชมนะก็
อ๋อเขานึกว่าลงพร้อมมาหม่องเดียวกันโมเมนต์ซะเนาะ
บ่แล้ว
อ๋อ
น่าเฮินหลัง
โดยโดยใช้เฮือนไก่เติบอยู่บ่เอ้ย
น่ะ
เอาหลังนี้บ่โอ้ใครอีดอกฉาเดยบ่ได้ไก่ปานใดเนาะ
โอ้เบียวเฮาส่งแล้วละ
โดยโดยอันเจ้าน่ะพูดแล้วเนาะ
แม่น
อืมโดยโดย
ดีหุ่นคอยวันวิทโกวินะ
อืม เคาะเด้อ
โดย
เคาะเด้อ
โดย
โดยอันน้ำกินดูเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย
เห็นมาเมื่อยย่างมากินนี่กินดูเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อยู่กับแม่เลยแท้
อ้าวเด้อเด้อแป๊บหนึงเด้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลงมาจากหันมันยังมันปิวไปนะ <laughs> พอตะกร้าใช่ยังนี่นะแตก
เชิญแม่จุดจี้
ใช้แมงกุจีบ่
โดย
จนแตกผูพังมาแล้วเนาะฮะฮู้อ่ะเดี๋ยววางไว้โฮมนี่ก่อน
เอ้แม่จ๋า
ปิด
ชโน่เลยอยู่บ้านเลยล่ะ
โดยพอยูนลงเลยมันบ่แตกบนบ่อเครื่องเจ้านะ
มันแต่อันนั้นที่
ใช้มีหยังนี่นะ
มีมาอื้อ
มาเอื้อโดยโดยอ่ะ
ใช่ยเพชรบ่ใช่ยเพชร
อ่าโดย
ใช่ยเพชรนั่นเอ้ยเฮาแล้วแม่โฮมอะ
อืมโดยโดยใช้เฮือนเจ้าหลังใดอ๋อหลังใหญ่แท้ <laughs> เหาะเดี๋ยวเนาะ
แม่ก็มุกกับใจเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย โดยโดย
ดีมีแฮง
อันนี้แถมยังบ่ทันได้เข้าบ้านมันแม่งเนาะ
ยังทันได้ฮอด
โอ
อีโชงคอ้ยนี่คน
โดยโดย
นี่เออ
ฮู้เนาะมานำกันบ่นะกะไม่ตู้
คนบ้านแม่
อ๋
คนลืนกันแบบคนลืนกันละ
อ โดยโดย
เอาเฮาไปเรื่อยๆก็วิทย์ช่องโน่นก็ฮอดบ้านแม่เขาเลี้ยงควายเจ้าเนี่ยนั่นบ่
อืม บ่ฮู้คือกันเฮามาสัมภาษณ์เพิ่นน่ะเพิ่นโทรให้มาเบิ่งนะอืมเพิ่นรถถือควายชนน่ะเข้าไปเห็นก็ป๊าโธ่
เออโดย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  เออ
ก็ลูกยังดีแต่ว่า
ไม่ได้ไปห้องหมอบ่
เพิ่นยังย่างอยู่ยังย่างไฟอยู่โดยอืมไปเฮากลับมันไปต่อเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อ
ฮะ เด้อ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  โดยดีมีแห้ง
โดยโดยโดยเจ้าเจ้า <laughs> อืมไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปต่ออีกกากหนึงยังบ่ฮอดจุดหมายบัดนี้น่าจะฮอดบัดนี้พี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเข้ามาฮอดแล้วบัดนี้เนาะเป็นนี่ใดป๊าดู
ทานี่แล้วทากินเขา
อืมเต็มปึ้งอยู่นี่เนาะป๊าโธ่
คือว่านั่นลงแต่รถ
อ่าน บ่ได้ซื้อขนมมาซ้ำบัดนี้เนาะป๊าโธ่น้อยเนาะรุ่นเดียวกันเลย <laughs> ผู้หญิงมาเลยนี่เนาะ
มันยิงหมดแล้ว
อ่า
มันมีกระเทยได้เปล่า
บ่มีบ่
บ่
เออ <laughs> อ่ะเนาะมาเบิ่งน้ำกันอีกบัดนี้ทางน้องบุญเรือ เป็นนี่ใดเนาะสบายดีก่อนเด้อเนาะทางอันมีตู้เนาะเจ้า
โดยแม่ย่า
โดยแม่ย่าเนาะ
โดย
โดยโดยป้า
แม่ก็เป็นเจ็บท้องพวกไปห้องบ้าน
เอาวางซั่น
แม่ก็ไปเจ็บท้อง
ไปห้องพูดแหละ
ข้างออกก็ยังมียา
เจ็บท้องแบบไดนะ
เอาแค่
จังแล้วไปถาไปถามหมอผมอันนาย
โมโหจะเจ็บเลยเจ็บท้องนี่
อื
ปอบบอก
มันก็จะสองเจ็ดสี่แล้วเนาะ
ม โดยเนาะอ่ะสบายดีเนาะทั้งกัน
บ่แล้ว
นายเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ถ่ายหุ่นในหุ่นหน้าบ่นี่
ไม่เอาได้คอย
เอาไปห้าเฮอเด้
โดยโดยอันเป็นนี่ใดเนาะทางน้องละอาการ
สบายดีเด้
ยังย่างอยู่บ่ตอนนี้กะ
ยากอยู่แหละ
ยังชุมไพ่อยู่บ่
เออ
ถูกเนาะอ้าโธ่อันน่ะยังบ่ทันได้ไปหาหมอบ่
ยัง
คือบ่ไปหาหมอก่อนดู
แต่ว่าและกระเจ้ายังข้าเวะผู้ที่เอาไปหั้นนะ
อืมพาน้องเพิ่นไปหาหมอก่อนเนาะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวช้ำสมองเลยแหละนี่อันตราย สมองเคลื่อนเนี่ยมันสิเป็นแบบว่าถ้ามันกระดันนะเพิ่นห้องอะมันสิยากสิพาได้เด้อบาดนี้ปล่อยไปเฮิงบ่ได้ต้องไปหาหมอให้เพิ่นฉีดนั่นแต่ว่าหมอเพิ่นก็มามาฉีดยาฉีดหยังอยู่บ่
ชี้น่ะดิหากกะมือมีกินนี่
เออฉีดจักรยาน
อืมยาให้บ่ให้เลือดมันตึงมันหยังเนาะ
เพศหากมือวินี่ของสภาพเพศ
นายเมื่อที่เผาก็ได้ไงเด้อ
เพิ่นหัก
เฮานี่
เด้อ
กะมือ
อ๋อ
นายเมื่อที่เผามาง่ายเลยเด้อ
เพิ่นหักกะมือวังหนึ่งนี่
โดย
มีเยอะบ่ชะเขา
อ้าโธ่เนาะอันนั้นบ่มือแตกมามัน
แม่นแหละ
อืมเนาะดึกเด้อนี่มีแต่เมื่อยและนอนได้เนาะ
อื้อหือลุกอยู่หากก็อาบน้ำเพ้อหวังหนึ่ง
อืมอันนี้บ่อน้ำอาบ
แม่นแหละ
นั่นคือดำแท้
น้ำต้มหวานต้มมันนั่นแหละ
โอ
ต้มใบไม้น่ะ
้ ดูดูต้มใส่กานี่บ่
บ่คนน้อยต้มเชอหม้อนึงอันนี้
อันนี้น้ำกายังสะนี่ไหม
น้ำแม่กินอันนั้น
น้ำต้มกินนี่บ่
โดย
โอ้ดีเด้สุขภาพไม่ต้มน้ำกิน
แม่ต้มน้ำกิน
อืม ไปกินน้ำต้มได้ตลอดนี่ดีเด้เหมือนน้ำดิบอืมตกตอนค่ำกลางคืนกานอนอยู่นี่เลย
โดย
โอ
น้องน้ำไผ่นี่นะ
้
เอ๊ะที่ดี
อืมโล่งแน่เนาะ
ลงทองได้
เป็นยุงเป็นหยังนี่บ่เว้าได้นี่เนาะ
จูดยากันแล้ว
อ๋อมียากันยุงอยู่
โดย
โอ้ใครดอกซะเนาะ
พี่แม่
<laughs> ดูเนาะอันว่าที่ควายชนนั่นเจ้าว่าน้องเพิ่นใส่เสื้อแรงบ่จักบ่
บ่ได้ใช่ยังได้นุ่งไปนั่นนี่แหละ
ฮะ
ไปที่โตนี่แหละ
บ่ได้ใส่เสื้อแดงบ่
บ่ได้ใส่เสื้อได้นุ่งอันนี้แล้วไป
โอ้ดูดูอะเดี๋ยวเฮาขออนุญาตอันปิดไมค์นะอืมนึกว่าใส่เสื้อแดงเสื้อหยังไปมันบ่ค่อยถึกจ้ะดอก
ไปที่โต บ่ บ่ได้นุ่งเสื้อได้ไปนั่นนี่แหละ
ใส่เสื้อไปแบบนี้เลยใช่บ่ล่ะ
โดยได้ลูก
เออถอดไปแบบนี้เลยเนาะแปลกเนาะควายก็เห็นใส่เสื้อบ่ใส่เสื้อก็ไล่ชน
อืม
เว้ยเอ๊ะลูกเอ๊ะแค่หาย
อืมอะถือว่ามามือที่สองเนาะอาการก็ถือว่า
ใครแน่
กระลงกระโตก็ไข้แน่เนาะ
โดย
อืม
ไม่ได้รับไม่ได้นอนได้แล้วมื้นตาอยู่ในนี้มืดมือ
เอ้าคือว่างครับ
เมื่อวานนี้เพิ่นเพิ่นรับ เมื่อวานนี้นะมันยังบ่ชื่นเด้
มันยังปวดโตๆอยู่มันบ่
แม่นแหละ มันนี้มันชื่นนะมันบ่ได้นอนมันนี้นะมันบ่เอาน้ำข้นมันแอนหมู่
อ๋อ โดยโดยแต่มื้อนี้เบ้าก็ยิ้มหัวนั่นแล้วเนาะ
โดย พังตู้นะฮะก็มอดตู้กะ
พังตู้ โอ้ป่วยนี่เนาะพังตู้นี่เนาะคักแล้วนี่
แม่นแล้ว มีความชุกมันนี้นะ
เออคืออยู่ซะแบบนี้เนาะเอ
โดย
อเออเลย กินข้าวกินน้ำหรือบ่
กินคืนนี้ยังไม่ได้กินมานี้นะ
ไปเช้ามานี่บ่
ยังบ่ทันอยากยัง
อ๋อ
เมื่อคืนนี้กินหลาย กินปิ้งปลา
โอ้
กินข้าวนึ่งแล้วบัดนี้
อื
เอาดูกว่าท้องมึงจะพลาดบ่มึงน่ะ
ม
ว่านนี้กินข้าวต้ม
อทีวีช่องเจ็ดพุ่นอทีวีช่องเจ็ดพุ่นนี่
มีเฮาก็ยาวเราถ่ายมาแล้ว
บัตรที่น้อยบ่นี่น่ะ
โดยเจ้า เอออันน่ะทั้งแม่เพิ่นก็เจ็บท้องเด้
แม่นแหละ
ไปได้หึงเด้อบ่ทั้งแม่เพิ่นก็
เพิ่น
คอยว่าสิแกชงคือตะเนบนี่
โย่สิฮอดแล้วป่านนี้ สิฮอดโรงหมอแล้วป่านนี้จักเพิ่นสิไปโกดอยู่ไส
อ๋อ ไปอยู่ห้องอันห้องหมอใช่เพิ่นบ่ที่โน่เพิ่นบ่
จักแล้วคนน้อยก็ไม่ฮู้แล้วเขาไปกับโพกับแม่เราข้านี่นะไม่ได้ไปย่านะ
ไปคลินิกหรือว่า
ยันเพิ่นสิเอาไปคลินิก
อืม
เป็นเจ็บท้องกิน เป็นบ่
ไปรถจักรรถหยังอันนี้เนาะ
ได้กินแต่ประเดก ใช่รถนี่แหละ รถวิโก้
รถใหญ่ไปเลย
โดย
โอ้เนาะเจ็บท้องกระเพาะนะบ่กินข้าวนี่กะ
จังหวะนี่แหละยานอยู่แหละ
มันหลาย
<laughs> ของเขาไม่กินน้ำลูน้ำละอัน
อืมเป็นสติงอย่างเดียวเนาะมันสิบ่แม่นน้องเนาะ
โย จังหวะแล้วยังมีหูเท้าถ้าเพิ่งบัดมาพอแล้ว
วันมาพุ่นแหละเนาะ
เออแพทย์เพิ่นว่าว่ามีแม่นใช่ติ่งว่าอัน
อืม
แพทย์นำบ้านนี่เด้อเพิ่นมาเชื่อยาเฮอบักหน่อย
โอ้ยโอ้เนาะคิวแท้ใบอันนี้เนาะ
ขี้อยู่หั่นแหละใบหนาด
อืม
ใช่เอาเด้
มีแต่ย่างเอาบ่บ่ได้มันบ่ได้ทาบ่ได้หยังนะบ่
ทา
ทาคือกัน
จอด
อ๋อ
หมอจอด
โอ้เนาะห่มอันว่ามือนี่แตกอันนี้ก็งัวบ่อันนี้บ่ควายบ่ชนอันนี้ก็
จังว่านี่แล้วแม่ก็ไม่หูจัก
เป็นแผลได้บ่ตัวนี้นะ
เป็นแผลอยู่ดอกไม่ได้หยิบมันนะ
อืมยกได้อยู่บ่แขนมันนี่ล่ะ
ยกให้เพิ่นเบิ่งได้ดูล่ะ
ได้อยู่บ่
ได้ช่ำนั้น
อ๋อ
ฮะมันเจ็บนะหมอ
อืม ถ้าลูกเองชี้ได้อยู่บ่ตัวนี้หรือว่าต้องเอาต้องประประคองประคองให้เราลุกผู้เดียวแล้ว
บ่บ่ได้
บ่ได้บ่
มีแต่เฮาโซม
อืม
หาลูกละนั่งได้ผู้เดียว
เป็นแผลตัวหน้าเอิกตัวนี้นะเนาะสิเจ็บแน่
ตัวนี้เจ็บกว่าตัวนั้นมันว่าตัวนี้มันเจ็บ
อืม ว่ามองมองซี่โครงเนาะเพิ่นฮ้อง
แม่นละ
ซี่โครงกระดูกนี่สิปวดในจังน้อย อ่าเนาะหน่อยเจ็บปวดนี่ดีแต่ว่า มาบ่ถึกคุยเหยียบแบบว่านั่นเนาะสั่นน่ะพอแฮงแล้วอันเจ้าของทั้งคุยเพิ่นเพิ่นว่านี่ได้ใช่
จักแล้วเพิ่นก็มาโค้งมาข้าวเพิ่นยังไม่ได้จักดอกแนวนั้นน่ะ
อ๋อบ่ได้แจ้งบอกเพิ่นบ่ใช่
ก็แจ้งหั้นแล้วเพิ่นก็มา มาโคงมาข้าวหั้นนะข้ามาเพิ่นก็มามานอนน้ำเลย
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่เนาะ
เพิ่นก็ แม่นแหละ
อ๋อเออ
เอาควายช้ำตู้พุ่นละ
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นแบบว่าเพิ่นรับผิดชอบหยังอยู่บ่หรือว่าบ่ได้หยัง
กะยังไม่ทันรู้จักว่ารับ ควายบัดนี้ปะควายหลายจักชิแม่นควายลาวจักชิแม่นควายเพิ่นหาแต่ว่าหมู่ควายลาวนะ
มาหม่องเดียวกันนั่นบ่
แม่นแหละ
โอ้มันบ่จับผิดบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
แน่แหละ มันไม่จับไม่ได้แล้วว่าควายลาวหรือบอน่ะนะหาถ้าเบิ่งบัดมันไปได้แล้วค่ะมันสิจื้อควายนะเท้าน้อยนี่นะ
อื
ค่ะมันจื้อก็ได้นะนี่เนาะ
ม โดยโดย
เฮาก็มีหูน้ำและแน่นั้น
รออันทางอาการทางน้องเพิ่นเช้าพุ่นน่ะเนาะ
แม่นแหละ
ยังไปชี้แจงว่าเป็นตัวใดจำได้อยู่บ่ล่ะ
แม่นแหละ
จำได้อยู่อื
โดยลูก
มอืมฮะเนาะมาเช้าก็จังค่อยว่ากันซะเนาะ
โดย
อืม
จื้อแล้วเอ๋สิมจื้อโธ่
อืม
ควายชนตัวเองยังจื้อ
อืม
ไปชี้ชื่ออีตัวเขาเล่นเลย
บัดนี้อันสิพาน้องเพิ่นไปหาหมอมื้อใดไหม
จังว่าแหละ พังเวิงอาการนี่แหละ
คือบ่พาไปนั่นเดี๋ยวนี้รถ
พาและเจ้ารถเพิ่นนี่ได้เพิ่นบ่ได้อยู่
อ๋อ
เจ้าควายหั้นนะเพิ่นสิเอาไปรถเพิ่นเพิ่นสิพาไปโกด
อ๋อ
เพิ่นยังไปแก่เอาคนอยู่พูนคนไปโปะลงแก้ว พี่น้องเพิ่นน้องชะอันเอ้ย
อืม ยันว่าไว้หึงยันว่ามันนั่นหรอกอันตรายเด้
จ้าถามเพราะว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้โปด
บ่เจ็บหรอกแต่ว่ามันมันสิจังไดมันก็ช้ำอยู่แล้ว
อืม
มีแต่ว่าไปให้ทั้งเพิ่นตรวจเบิ่งเอ็กซเรย์เบิ่งสิรู้เองดอกแบบนั้นน่ะเฮารู้ผลแล้วเฮาจังวางใจได้แม่นบ่ล่ะอืม
พัง เพิ่นมาเมื่ออื่นจังว่ากัน
อืมอืมเดี๋ยวไปหาหมอตรวจเบิ่งเนาะ
โดย
อันน่ะเดี๋ยวประตูมามาพี่ก็ได้เดี๋ยวย่อบักหลาขึ้นมาพี่แป๊บนึง
โอ้นั่งของ
นี่พี่มาฟังพี่ก็ได้ครับ
เอ๋
ไปอยู่ทางนั้นเองจมก็ได้เบอร์จมเบื้องหลังก็ได้
อ่าให้เป็นอ่าลุกมาเบิ่งอยู่จักนี่ใดเนาะ
เหิงลูกได้อยู่เหิงค่ะ
อืม
ลูกลูกหลานลูก
ได้อยู่บ่
เอ๊ะ
อ๋อ
เออนั่งคักๆลูกเอาหมอนไปเชียวแปะ
โดย
ผู้ผู้หมอนตัวน่ะ
อ๋อเนาะแถวชนใส่ตะผากแถวนี้ไปเลยนี่เนาะ
จังว่าจักมันชนจักมันต่ำล่ะมันต่ำไปเลยบ่มีจักน้ำมันถ้าถามบัดมันชื่นข้างแน่ไปแล้วมันสิเว้าว่ามันหล่มแน่
โคตร
เจ้าเห็นมันชนท้ายคักได้เนาะบอกกี่หน่อย
เลยก็
มันก็สิปีนทั้งหน้าทั้งหลังนะ
เดี๋ยวนี้ก็จนบาดบ่เนาะบักใหญ่
อืม
ต้นไม้ครับสองต้น
อืม
ควายแล้วหน่อยนกหมดควาย
คุยแม่เบิดใหญ่ด้วยบ่ล่ะหรือว่าคุยน้อย ชนเจ้าน่ะคุยแม่ใหญ่เลยอ้าวโถ่เบิดเท่านั้นแล้วซะเนาะ
เออบอกกี่หน่อยเพชรก็มันชนอยู่โคกนี่เนาะ
อืม โดยโดยโดยอันมาสาอันน่ะพอดีเฮามามื้อนี้ก็อ่าพอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้รับไปชมเบิ่งน่ะ
โดย
อยู่อยู่น่าจะอยู่ทางฝั่งไทยนี่แหละ
โดย
อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้ให้เฮามามอบให้บักหลานี่พาไปหาหมอ แต่ว่าเฮาสิเอาเงินให้เจ้าน่ะพาไปหาหมอนะ
โดยโดยโดย
ไปหาหมอด่วนๆได้ก็ได้เด้อไม่ตู้เด้อ
โดยเฮาเขาเฮาก็เจ้ามาก้อนเจ้าควายและเราหับน่ะนะเราหับแก่หับไปน่ะ
อืม หับส่งหับไปหับมาไปสิเนาะอ๋อโดน
แม่นแหละรถเรา รถเราเองเรายังไปเอา เอ้ยน้องเราอยู่บ้านนี่นะบ้านดงมะแงวนี่
อืม อ๋อบ้านลงมะแง้วนี่บ่
โดยโดยเขาไปปูลงแก้ว
อ๋อ โดยโดย
เป็นมาอื่นนี่แหละ
พาเพิ่นไปเด้อเด้อแม่เด้ออย่าไว้หึงได้นี่เจ้าจะไปนั่นได้แม่นอยู่อันทมมันนี่ก็แต่ว่าก็ก็บ่ได้อันนั้นหรอกแต่ว่าต้องไปตรวจอีกรอบนึง
โดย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  โดย โดย โดย
อืมเดี๋ยวยันเกี่ยวกับสมองอหย่างนั้นละเอาตรวจมาแล้วเอาหูผลหันจังสิลงใจ
โดย
เนาะอ่าเดี๋ยวรอได้เพราะว่ามันมันเคยมีอันเด็กน้อยอย่างซี่แหละ ตอนตำมันชื่ออาการที่บ่เป็นสามสี่ปีข้างหลังผมมันจะขึ้น
เอาเอา
เกี่ยวกับสมองมันจะปวดพอไปตรวจลงมาเป็นโรคที่เคยกระแทกเกี่ยวกับมันสิเนี่ยมันจะหนักตอนนั้นพุทธ
โดย
แม่นแหละ
อ่า
แม่นแหละ
เราต้องไปตรวจในทางยาให้เพิ่นในตอนนี้ได้ เก็บไว้นานถึงบ่ได้เอาง่ายๆใช่คือ อ่าตอนตอนเลือดเลือดแบบว่ามันกระจายนี่เฮาเฮาฉีดเฮากันได้ พอมันแข็งโตแล้วมันฉีดมันมันละลายยากแล้วบัดนี้ไม่คือ
อืม
แม่นแหละแม่น
เออมันสิเป็นคือไม้อะนะ
แม่นแหละ มันแข็งมันก้อมไว้เลยเด้
เออ มันแข็งโตแบบว่ามันสิอย่างยาก
ยามันก็เฮาบ่ได้เลยแบบมันมีหนังแล้ว
อืม แม่น
แม่นแหละ
ดูดูอ่ะมีตู้ยับมาพี่ซะเนาะเอาเฮาสิมอบเงินให้อันน่ะไว้ให้พาบักหล่าไปหาหมอมื้ออื่นเด้ออันนี้ก็
โดย
โยโย่
ผิวบ่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยอะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะภายในครอบครัว
หนังคักแล้วก็ปลูกอะ
อะเป็น <laughs> บ่เป็นหยังหรอกแล้วก็เนาะ
อืมเด้อจังมือแล้วลูก
เด้อเลยอ่าเป็นเงินจำนวนสองล้านกีบเด้อล่ะเด้อ
สาธุโดยยกมือขึ้นลูก
อ่าเอา
นกได้ละนกได้
โดย
มานาทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามดอก
นะเถอะ
โดย
เงินจำนวนนี้ก็เอาไว้ใช้จ่ายไปให้ทางหมอตรวจเด้อล่ะเด้อ
สาธุ โดยแม่ลูกโดย
<laughs> บ่เป็นหยังดอกแม่เพิ่นยังเว้าอันนั้นอยู่เดี๋ยวอาหับเอาเงินนำบ่เสียงก่อนเนาะเอาล่ะอะ
อาบเอาลูกสาธุเลยลูก
อ่าสองล้านกีบเด้อแล้วก็พาเพิ่นไปเด้อแม่เด้อบัดไปตรวจ
โดยโดยโดย
เนาะให้เรียบร้อยอืม
โดย รถมาก่อนรถยังไปเอาไปหนองเราฮับส่งเราพาไปเราโบะเลยเด้เราก็
อืม โดย แต่ว่า
บ่แม่นว่าสิ
อัน มื้ออื่นฉันบ่จะบ่
โดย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 
อ๋อพอดีแล้วฉันเนาะมื้อนี้ก็พักผ่อนเนาะ
มื้อนี้ยันเพิ่นคำ
โดย
หลายคนไป
อืม
อืม
โดยเนาะไปสาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าตามนั้นเนาะแม่เนาะ
โดย โดยโดยโดย
อันมีแต่อยากให้ทั้งผู้แม่เนี่ยก็ได้ฝากขอบมกขอบใจทั้งผู้ใหญ่เพิ่นแน่เพิ่นได้รับชมอยู่ตอนนี้เนาะ
เว้าเดี๋ยวนี้เนาะ
สาธุโดย
อันเงินจำนวนสองล้านกีบนี่แหละที่
เว้าถือไม้นะ
โดยโดย
เพิ่นได้รับได้ชมเนี่ยเพิ่นอยากช่วยทางหลานเนาะเพื่อพาไปหาหมอนี่แหละเด้อมาแม่อะ
โดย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  โดยโดยขอบใจเด้อเฮอดีเฮอเช้าได้เท้าน้อยกะคือดีพี่แห้งสาธุสาธุได้ลูก
โดย
เออสาธ
โดยโดยอะมื้อนี้ก็มีแต่นำ
ุ
ใจหลายๆ
ปัจจัยเนี่ยเนาะในอยู่ในกินก็บ่ได้มีซ้ำมามื้อนี้
เออไม่มีกะยาเฮ้ยยังอยู่เนาะท่านได้กินหมด
โดย อืมๆอะเนาะทางพ่อกับแม่ก็ไปหาเจ็บท้องเนาะเพื่อจักสิมายามใดเด้
ผมมกขอบใจแล้ว โดยเจ็บท้องจักชิมาย่ำเลยแล้วยังไปโกด
เพราะอืม
สแมนชาติโฮม
มีแต่โฮมเนาะบัดเดียวเลย
แม่นแหละ แม่ก็ให้เจ็บท้องโก้โก้หัวอยู่ไม่อยู่เพราะว่าให้เจ็บท้องอ้าวจักแนวเอ็ดแล้ว
เออ
มีแต่ไปโกด
โดยโดย
โดยโดยโดย
ไปสาวบ่เชียงกลับบ้านก็เด้อบัดนี้เด้อเดินทางก่อนเด้อล่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดยแม่ลูก โดย
ถ้ามีโอกาสเพิ่นแล้วเดี๋ยวเข้ามาเยี่ยมมายามอีกรอบหนึง
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อแม่ลูก สาธุอยู่ดีมีแหงเด้
โดยโดยโดยอาสบายดีก็น้องหล่าเนาะ
อเฮินของเจ้าสบายดีลูก สาธุ
โดยโดยโดยอะเฮาขอไม้ได้ไหมปิด
โอ้
โดย
โดยโดยโดย
เออโดยอะบัดนี้เด้อกลับเด้อเด้อ
โดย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 
โดยโดยเศร้าไวๆเนาะ
โดยสาธุโดยสาธุแม่ลูกโดย
โดยยังเจ็บอยู่เนาะ
เจ็บปะ
เออ ยังเจ็บ
โดยโดยอืมโอ้เนาะอะเนาะมาเบิ่งมาแย่งน้ำกันเนาะ
ยังเจ็บ เด้อ
โดยหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปทุกข้ามาจะห้องเด้อบักบ่าวเด้อ
ห้องเฮินของ
ได้
โดยเจ้า
ชาติเด้
สบาย
อลำโลยลำโลยอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยไปบัดนี้เนาะกลับก่อนพี่น้องเอ้ย
เราไปแล้ว
อ้าโธ่แดดแห้งอยู่แล้วนี่เนาะฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโธ่อ่าอาการของทางน้องเพิ่นก็เริ่มดีตามลำดับขึ้นพี่น้องเอ้ยอ่าเริ่มจำเริ่มหยังได้แน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ใส่บีบีอันนี้เนาะฝนสิตกบ่จักล็อกนะอืม
ไปใกล้อีกบ่ไป
อ่าวันนี้พี่น้องผู้เสียงก็มามอบเงินอ่าจำนวนสองล้านกีบพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางทางประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะฝากเงินจำนวนมานี่ก็ผู้เสียงก็มามอบให้อ่าเสร็จเป็นทีมห้อยแล้ววันนี้พี่น้องเนาะน่าจะเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางอ่ายายเพิ่นว่าสิพาทางน้องเพิ่นไปตรวจพี่น้องเนาะเด้อๆอ่ะจังใดก็บ่เสียงพี่น้องเนาะต้องขอบคุญขอบคุณทางด้านผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยที่ได้เมตตาอ่าสงสารเนาะ ที่มีปัจจัยอ่าจำนวนนี้แหละพี่น้องเอ้ยสดช่วยทั้งน้องเพิ่นก็ขอให้อ่าบุญนำคำชูสุขกายสบายใจเด้อเนาะอ่าความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะเจ้าทานมาให้สำนี้ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าร้อยเท่าพระเท่าเด้อเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมื้อนี้กับบ่เสียงกับเซลาไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะสบายดี.